เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่องกอมินี เอ็กซ์ สอง นะครับตอนนี้อยู่กันในเกม Pokemon Steam หรือว่า Pokemon of Steam นั่นเองนะครับผมอ่ะหลังจากที่เราหายไปนานนะครับก็ไม่ก็ไม่นานหรอกแค่วันสองวันเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะกลับมาทำเนี่ยปั้นทีมต่อนะก็ครั้งที่แล้วก็ยังไม่สุดนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับก็เป็นเกมโปเกมอนนะครับแนว turn-based นะครับผมก็คือกึ่งคลาสสิกนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยตรงนี้นะครับผมจะไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากเกินไปนะครับโอเคสำหรับผู้เล่นใหม่นะให้กดมาที่ประกาศก่อนนะครับให้ดูตรงนี้นะครับจะมีโค้ดอยู่นะครับสิบเอ็ดเซิร์ฟนะใครอยู่เซิร์ฟไหนก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับนี้แจกตัวละคร S บวกเลยนะครับผมโอเคเราไปกันที่ตัวละครเราดีกว่าดูว่า วันนี้เราจะเอาตัวละครไหนใส่ทีมกันบ้างนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นตู้นะครับอัปเดตตู้ใหม่นะในตัวนี้ก็เก่งนะครับผมแต่มันก็ยังไม่ติด meta เท่าไหร่นะไอตัวตัวฝั่งขวาเนี่ยครับ แต่มันก็เก่งอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นตู้กิจกรรมกล่องจุ่มนะครับผม โอ้มีตัวดีๆมาเยอะเลยเนี่ยครับ โอ้มีหลายกล่องด้วยนะ อุ้ยแล้วนี้เป็นเติมเงินคูณห้าสิบเนี่ยครับผมซุปเปอร์โปรโมชั่นเพิ่ม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พร้อมแถม ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกยอดเติมสุดคุ้มโอ้โห ผมจัดมาแล้วเนี่ยครับผม ผมเติมมาแล้วนะครับเราเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวละครของเราก่อนแล้วกันนะครับว่าประมาณไหนนี่นะ ตัวนี้ผมก็โหดนะครับผม <laughs> เดี๋ยวไปดูกันอีกตัวหนึ่งว่าผมจะเอาตัวไหนดีนะครับ ผมต้องเข้ามาที่อันนี้ก่อนดีกว่าเรามาซื้อแพ็ครายวันก่อนดีกว่านะครับ อู้แพ็ครายวัน จำกัดเจ็ดครั้งแล้วหรอตอนแรกจำกัดแค่สองครั้งนะครับผมเพิ่มการจำกัดเข้ามานะ เอาผมขอซื้อมาสักสองอันก่อนแล้วกันนะครับเผื่อ เผื่อไม่พอนะ กล่องจุ่มการันตีตัวนี่แหละอันนี้ของแท้นะครับ มีกล่องอัพดาวด้วยเนี่ยฮะ โอเคเรามากันที่ดูตัวดีกว่า นี่ครับเพราะว่าเราจะเอาตัวนะ เอาผมลองซื้อมา อย่างละกล่องแล้วกันนะครับผมเผื่อได้ตัวตึงๆมาใส่ทีมอุ้ย อุ้ยตัวนี้ก็เก่งครับ โอเคอีกกล่องหนึ่งนะอ่ะผมลืมไปว่ามันกดซื้อแล้วเปิดเลย Let's go ผมจะสุ่มให้หมดเลยนะครับโอ้ตัวนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะครับอ่ะไปอีก ตอนนี้ผมเหลืออยู่สามหมื่นอุ้ยมีก้าแบมบู ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่อ่ะเปิดกล่องแรกใหม่นี่ครับผม เพราะวันนี้เรามาหาตัวละครกันอย่างเดียวเลยนะ เราไม่ได้ โอ้โห อันนี้ อันนี้แทงครับ อันนี้ตัวแทงครับ อันนี้ตัวตึงครับ ผมบอกเลย กล่องที่หนึ่งนะเมื่อกี้ โอ้ อันนี้ตัวเกลือครับ ตัวซ้ำนะเมื่อกี้ กล่องที่สอง อันนี้กล่องที่สามเนี่ยครับ อืม อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะตัวนี้ อ่ะ เฮ้ย พอดีเลยอ่ะ เปิดพอดีเลยนี่หว่า โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นเนี่ยครับ กิราติน่า โอ้ แล้วดูเลือดอย่างเยอะครับ เป็นธาตุมังกรนะ มังกรผีนะครับ โอเค กล่องที่สอง โอ้ ตัวนี้ก็โหดนะครับ ทำสามารถทำ เอส เอส ได้นะครับตัวนี้ แต่ผมค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ โอเค เราปล่อยมันไปดีกว่า นี่ครับ ไปดูกันที่กล่องที่สาม โอ้ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยครับ โอเค เหมือนเราจะได้ตัวดีๆมาเยอะอยู่เหมือนกัน เรามาใส่กันดีกว่านี่ครับ โอ้ ตัวนี้เป็น S บวกเหรอเนี่ย นี่ครับผม ใส่แทนตัวอะไรดีวะ ใส่แทนตัวนี้เนี่ยครับ แล้วก็ อ่า อันนี้มันเป็นธาตุอะไรวะเนี่ย แต่ผมว่าเลือดมันเยอะอยู่นะครับ อ่ะ ลองขอลองไปดูใหม่ คราวนี้เราจะจริงจังกับการปั้นตัวละครแล้วนะ เพราะว่าเราต่ำตมมานานเหลือเกิน เลือดสองหมื่นเนี่ยครับ สองหมื่นหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่นะ ดูจากค่าสเตตแล้วเนี่ย ยังไม่เท่าไหร่ เอาตัวอะไรออกดี เอานิกะเข้านี่แหละ ของต่างๆผมก็ยังไม่ได้รับเลยนะ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยครับ ให้ไปรับกันได้นะครับ พวกตรงนี้เนี่ยฮะ มีกิจกรรมเยอะมากมาย อาจจะเติมพวกไอ้นี่ก็ได้นะครับ ผมซื้อพาสปอร์ตก็ได้นะ อันนี้คุ้มอยู่ อุ้ยแค่สองร้อยเองนะครับ แล้วผมจัดเลยแล้วกัน ผมจัดเลยแล้วกันนะครับ แล้วเราก็ได้ของขวัญตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ แบบว่าถูกมากเลยนะตรงนี้นี่ครับ แล้วก็ได้มารัวๆ โอ้ย งามครับ ผมบอกเลยงาม ไปดูกันที่กิจกรรมจำกัดเวลาก่อน อุ้ย ผมได้ซูซูกิแล้วท่านผู้ชม ได้ skin มาด้วยครับ ผมได้ซาสึกิ โห เราแบบกรอบเยอะมากนี่ครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นสะสม point นะครับ เมื่อกี้ผมใช้ point ไปเยอะไง มันเลยให้เยอะนะครับผม ผมใช้ point ไปแบบอลังการงานสร้างอะ แล้วผมได้ซาสึกิมาแล้วครับ ซาสึกิ โอ้ย อย่างเท่เลยครับ เป็นกรอบลุงด้วยนะ รับของก่อน เมกา จูไคนอะไรวะเนี่ย เก่งไหมไม่รู้นะครับ เก็บไว้ก่อนเนี่ย ขอ ขอไปดูในกลุ่มก่อนว่ามีตัวไหนเก่งๆมากนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะ สามารถเข้าได้นะครับผม จะมีคนคอยบอกคอยสอนนะครับผมว่าตัวไหนเก่ง ตัวไหนติด meta ตัวไหนอะไรเขาจะมีการแบ่งปันข้อมูลกันนะครับ สามารถ ไปเข้ากลุ่มกันได้นะ เพื่อ ทำการแบบอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับ เวลาเซิร์ฟปิดเซิร์ฟอะไรอย่างนี้ก็ เขาจะบอกทุกอย่างเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้พี่ก็มาอัพตัวหมาป่าก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะต้องทำตัวนี้ให้เป็นห้าดาวเนี่ยครับ เพราะว่าเขาใช้กันเยอะมากเลยนะสำหรับ rank นะ แต่ตัวอื่นนี่ยังไม่มีตัวที่มันแบบว่าเขาใช้ใน rank กันเลยนะครับ ตอนนี้ในทีมพี่นะ ก็คือแบบยังไก่กาลาเล่อยู่เนี่ย โอเค เดี๋ยวอัพอันนี้ก่อนแล้วกัน ใครยังไม่มี Master Ball นะครับ สามารถไปซื้อแพ็ค Master Ball ได้นะ มันมีแพ็คอ่าอัพดาวอยู่นะครับ โอ้ มาแล้วครับ เป็นห้าดาวนะ อัปเกรดหน่อยได้ไหม <laughs> อัปเกรดไม่ได้เลย โอเค อัพตัวนี้ด้วยดีไหมเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะโหดเนี่ยครับ ซาเชียนก็ตึง ผมว่าผมจะอัพซาเชียนว่ะ เพราะว่า มันน่าจะเก่งนะครับ โอเคครับ ก็ซาเชียนเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันใช้เยอะ แล้วมันเริ่มใช้เยอะนะครับ เดี๋ยวไปอัพตัวอื่นกันด้วยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีตัวอะไรบ้างนะที่ผมจัดไปเมื่อกี้ โอ้ มี ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่เนี่ยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัพได้ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นห้า อันนี้เป็นสิบเก้าดาวนะครับ อันนี้สิบแปดนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้อัพเพิ่มนะ นิกานะครับ เป็นดาวม่วงอยู่นะครับ สองดาว อันนี้ก็ดาวม่วงห้าดาว หกดาวแล้วนะ ดาวม่วงหกดาว อันนี้ก็เป็นดาวม่วงห้าดาวนะครับผม โอเคครับ สำหรับทีมผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็อัพมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลองไปลุยแรงอยู่นะครับผม ตอนนี้ค่าของทีมก็ห้าแสนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สองร้อยสี่สิบเจ็ด ห้าแสนจะสู้อะไรเขาได้วะเนี่ย สองร้อยสี่เจ็ดนะครับ โอ้ สองร้อยสี่เจ็ดผมก็ตีอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามได้แล้วนะ ผมลองดูครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เอ้า ยังไม่เปลี่ยนเลย เปลี่ยนก่อนนะ เอาแท้งไว้ข้างหน้าเนี่ยครับผม support ไว้หลัง แท้งไว้หน้า แท้งไว้หน้านี่ครับ let's go เอาหวย buff ครับ แล้วโซ่ใครวะน่ะ โอ้โหเรียบร้อยยังไม่มีใครตายครับ ทีมผมถึกจัด ทีมฝนทีมผมฟื้นฟูจัด เอาแล้ว ถึกเป็นไงล่ะถึกจัดเลยครับ ทีมผมครับ มีแล้วก็มีตัวฮิวด้วยนะ นิกะจัดไปนิกะ แต่ตอนนี้ damage ผมไม่ค่อยมีเนี่ยครับ เอาดิ เอาดิ ยังไงครับ เอาตอนนี้ทีมผมตายไปหนึ่งแล้ว ชนะแล้วครับผม เฮ้ย ทีมเหลือห้าตัวเลยครับ เวอร์จัด นี่ขนาดยังอัพไม่สุดนะเนี่ย ถ้าผมคลิปหน้าผมอาจจะอัพสุดกว่านี้นะครับ ขึ้นมาอันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่า ขอดูตัวเขาหน่อยครับ อันดับที่เจ็ดสิบสามนะ ลองดูนี่ครับ จังหวะนี้จะไหวหรือเปล่าครับ ของเรามีห้าดาวถึงสองตัวเลยนะ ถึงแม้เราจะอัพยังไม่เต็มเท่าไหร่ ผมบอกเลยว่าคลิปหน้าผมตึงแน่นอน มาดิ เกาะถึกจัด เอาเลยครับ เขาตีผมไม่เข้าเลยนะ เขาโดนเกาะสะท้อนของอาจารย์ไกลผมไป นี่เราเราเน้นแทงแล้วอันติรัวๆอย่างนี้ เห็นไหมมันเป็นบั๊กของเกมนะครับตรงนี้ นะฮะ ใคร <laughs> ใครรู้ก็ นั่นแหละนะครับผม อุ้ย เอ้า จะแพ้เลย เอาดีๆนะ ระดับเซียน เอาแล้วครับ หนึ่งหนึ่ง โอ้โห แพ้เลยครับ เจอกบนินจาตีเข้าไปแปดแสนเลยเหรอ อุ้ย กบนินจาตีแปดแสนเลยเหรอ น่าจะเป็นแบบตัวเมกาหรือเปล่าเนี่ย นี่ไอตัวเนี้ยกบนินจา ตีโคตรเยอะ โอเค ผมก็อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วนะ จากสองร้อยกว่าเนี่ยครับผมก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอไปอัพให้มันสุดกว่านี้ก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าอาจจะอยู่ท็อปๆก็ได้นะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหมโอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.